วิธีรักษาอาการท้องเสียจากเชื้อไวรัสนะครับ อันนี้เป็นวิธีของคนจีนนะครับ ก็คือใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็ ดื่มให้หมดแก้วนะครับ โดยมากพอเราดื่มปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราเป็นไม่มากเนี่ยมันก็จะหายได้หลังจากเรา ทานแก้วแรกนะครับ แต่ถ้ายังไม่หายอีก ยังมีอาการต้องเข้าห้องน้ำอีกเนี่ย เราเข้าห้องน้ำเสร็จ เราก็สามารถทานอีกแก้วหนึ่งได้นะครับ ถ้าไม่หายอีก ก็อาจจะเป็นแก้วที่สาม คือขึ้นอยู่กับความ แรงของเชื้อด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย น้ำส้มสายชูมันมีฤทธิ์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะครับ ก็คืออาการท้องเสียอาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าอาจจะเกิดจากเชื้อไวรัสก็ได้ แต่ตามที่ไปค้นหาข้อมูลมาก็คือน้ำส้มสายชูนี้ไม่สามารถที่จะ ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ วิธีการฆ่าเชื้อไวรัสเนี่ยถ้าเราทานน้ำส้ม สองสาม รอบแล้วยังไม่หายเนี่ย วิธีการที่ดี แบบหนึ่งก็คือการ ทาน เห็ดหลินจือสกัด สักสองแคปซูลนะครับเพราะเห็ดหลินจือเนี่ย มันจะมี ลักษณะของการ ต้านเชื้อไวรัส ก็ใช้ใน คนที่มี เรื่องของ อาการไข้เรื่องของ คนที่มีปัญหาเรื่องของโรคงูสวัด กินเห็ดหลินจือเพื่อ ต้านไวรัสเนี่ยที่ทำให้เป็นโรคงูสวัด หรือว่าคนที่หายจากโรคงูสวัดแล้วแต่รู้สึกยังปวดอยู่ตรงบริเวณแผลเป็นเนี่ย ก็ใช้ เห็ดหลินจือเนี่ยทานได้นะครับ แล้วก็มันมีงานวิจัยรับรองอยู่แล้วว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมีคุณสมบัติในการ ต้านเชื้อไวรัส ก็ตามประสบการณ์เนี่ย ถ้า เข้าห้องน้ำสองสามรอบแล้วยังไม่หายเนี่ย ถ้าเราทานเห็ดหลินจือสักสองแคปซูลเนี่ย อาการถ่ายเนี่ยก็จะหายลง ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันมี งานวิจัยเกี่ยวกับ สมุนไพรไทยก็คือ ฟ้าทะลายโจรนะครับที่ใช้ในเรื่องของการแก้หวัด แม้ในกระทั่งตอนนี้ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย แพทย์ก็แนะนำให้คนป่วยเนี่ย ทาน เห็ดหลินจือเอ่อทาน ฟ้าทะลายโจรเนี่ยในรูปของแคปซูล ซึ่งมันมี คุณสมบัติในการ ต้านเชื้อไวรัสด้วยนะครับ ก็ ถ้าเราหาเห็ดหลินจือไม่ได้เนี่ย การทาน ฟ้าทะลายโจรในรูปของแคปซูลเนี่ยก็น่าจะ ช่วยได้นะครับ ก็ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในช่วง ที่มี โควิดระบาด อยู่อย่างนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ